สวัสดีค่ะ แบมจากเพจสอนชงกาแฟสร้างรายได้ by ชลธิชาค่ะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนสูตรชงเมนูโกโก้สตรอเบอรี่ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง น้ำสตรอเบอรี่ของติ่งฟงค่ะ สอง นมสดเมจิค่ะ สาม นมข้นจืดคาร์เนชั่นเอ็กต้าค่ะ สี่ นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ ห้า ผงโกโก้ของทิวลิปค่ะ และ หก น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำได้เลยนะคะ วิธีการชงนะคะ แบมจะมาทำส่วนของโกโก้ก่อนนะคะ แบมจะใส่น้ำร้อนไปที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตามด้วยผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นแบมจะชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อโกโก้ละลายดีแล้วนะคะ แบมจะมาทำส่วนของนมค่ะ แบมจะใส่นมสดไปที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นตามด้วยนมข้นจืด สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ และตามด้วยนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วแบมจะชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะเทน้ำสตรอเบอรี่ใส่แก้ว สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตักน้ำแข็งบดละเอียดใส่เกือบเต็มแก้วนะคะ เมื่อตักน้ำแข็งใส่เกือบเต็มแก้วแล้ว เทนมของเราลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ เมื่อตักน้ำแข็งใส่เต็มแก้วแล้วนะคะ ค่อยๆเทโกโก้ของเราราดลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูโกโก้สตรอเบอรี่ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก่อนชิมแนะนำให้คนให้เข้ากันก่อนนะคะ และใครนะคะที่สนใจอยากเปิดร้านกาแฟนะคะ แต่ยังไม่มีสูตร ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ไม่มีพื้นฐานการชงเลยนะคะ วันนี้นะคะแบมมีคอร์สออนไลน์สอนนะคะ เป็นเมนูเย็นทั้งหมด สี่สิบ เมนูค่ะ และในกลุ่มนะคะจะมีเมนูใหม่อัปเดตให้ตลอดนะคะ ในกลุ่มสามารถเข้าดูได้ตลอดชีพไม่มีหมดอายุนะคะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้แบมจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียงท่านละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถทักแชทแบมได้เลยนะคะ หรือทักมาที่เพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะ วันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ